มาแล้วครับพี่น้องครับ มาทำตามสัญญาครับพี่น้องครับ สัญญาไว้กับหลาย ๆ ท่านนะครับผม ว่า จะถ่ายตอน ตัดนะครับ ในเมื่อสำเร็จแล้วมาเทสในสนามจริงครับพี่น้องครับทำตามสัญญาครับ มาถ่ายทำ ตอนตัดให้เบิ่งนะครับ ผมพี่น้องครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ผมที่เขามารับชมมาให้กำลังใจทางช่องไอดินถิ่นบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับพี่น้องครับร่วมยินดี กับความสำเร็จ ของรถตัดอ้อยเครื่องต้นแบบนะครับ ผมธนาธร รถตัดอ้อยธนาธรเพื่อนเกษตรครับพี่น้องครับ โดยช่างธนาธรครับพี่น้องครับ ก่อนหน้านี้2 มื้อนะครับ ก็มาลองเทสเบิ่งนะครับ ผมตอนนั้นติด มีอุปสรรคอยู่ปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับ ช่วงปากนะครับผมตอนนี้ก็ ไปแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ มาลุยสนามจริงให้พี่ๆน้องๆเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ ร่วมยินดีกับความสำเร็จ ของช่างธนาธรนำกันครับพี่น้องครับ คนละ1ไลค์1แชร์ครับพี่น้องครับ ให้โลกรู้ไปเลยครับว่า ไอเดียคนไทยบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ เนี่ยเป็น ไอเดียการออกแบบนะครับของคนไทยนะครับ ผมผลิตโดยคนไทยนะครับผม แล้วก็จะมาตัดอ้อยในเมืองไทยนี่แหละครับ เรียนว่าเป็นเครื่องต้นแบบนะครับ ออกแบบ สร้างขึ้นมาเพื่อทดสอบระบบทดลองงานครับพี่น้องครับ ต่อไปก็รอดูโฉมหน้าตัวจริงเลยครับพี่น้องครับ โฉมหน้าตัวจริง จะรอจะสวยขนาดไหนนะครับนะ รอดูการออกแบบของช่างเพื่อนนะครับ สำหรับในเครื่องทดสอบนี่ก็ ส่วนตัวต้องยอมรับนะครับผม ยอมรับอีหลีครับว่าสุดยอดครับพี่น้องครับ การออกแบบการสร้างนะครับ ใช้งานได้จริงแล้วนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ ใช้งานได้จริงแล้วครับ มาถ่าย ให้พี่ๆน้องๆเบิ่งกันเลยครับ ผมพี่น้องครับ ต้นสังกัดธนาธรเพื่อนเกษตรนะครับพี่น้องครับ อยู่บ้านห้วยยางตำบล ละหารอำเภอจตุรัสชัยภูมิครับพี่น้องครับ เบอร์โทรสอบถามรายละเอียดทางอูเพิ่นก็0807293938ครับพี่น้องครับ0807293928สอบถามรายละเอียดเพิ่นเบิ่งได้นะครับพี่น้องครับ ซึ่ง ผลงาน ก็สำเร็จแล้วนะครับสำหรับระบบทุกอย่างนะครับ 100% ครับพี่น้องครับ ต่อไปก็เริ่มสร้าง ตัวจริงครับ เริ่มสร้าง ของจริงของแท้ครับพี่น้องครับ คลิปนี้นี่ต้องยินดี ครับ ช่างธนาธร เป็นอย่างสูงเป็นอย่างมากเลยพี่น้องครับยินดี นำครับผม เนี่ย เจอต้นกฐินครับพี่น้องครับต้นกฐินมันเกิดขึ้นแซมกับอ้อยนะครับนะ ต้นกะซ้ำต้นอ้อยนี่นะครับพี่น้องครับ ลองดันเพิ่นเลยเพิ่นว่า ลองตัดไปเลยเพิ่นว่า มันตัดขาดอยู่นะครับพี่น้องครับเพียงแต่ว่ามันจะดูดขึ้นบ่นะครับนะเพราะว่ากิ่งก้านสาขามันหลายครับพี่น้องครับ กิ่งก้านสาขามันหลาย เบิ่งกันต่ออีกมุมหนึ่งครับพี่น้องครับ ต้องขอชื่นชมและแสดงความยินดี กับ รถตัดอ้อยธนาธรเพื่อนเกษตรครับพี่น้องครับ สุดยอดของเพิ่นครับ การออกแบบ การผลิตนะครับ บ่ได้เป็นหนี้พี่ๆน้องๆนะครับนะถ่ายถอดถ่ายทำให้เบิ่งแล้วนะครับพี่น้องครับ ตอนตัดนะครับ หลายคนนะครับอยากเบิ่งตอนตัดนะครับก็สอบถามมานะครับ ว่าตัดได้บ่จังไดบ่นะครับ เห็นพร้อมกันแล้วเนาะพี่น้องครับเห็นไปพร้อมกันแล้วครับ ดุดให้เบิ่งเลยพี่น้องครับ นี่ ตรงอ้อยหนาๆนะครับนะ ต้องยอมรับอีหลีพี่น้องครับในการ ออกแบบนะครับในการออกแบบของธนาธรเพื่อนเกษตรครับพี่น้องครับ FC ทางกำแพงเพชรนะครับคอมเมนต์มาอยากเบิ่งตอนตัดนะครับนะ เรียนว่าได้เบิ่งแล้วนะครับเนาะได้เบิ่งไปพร้อมๆกันครับ เรียนพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับนะเป็นเครื่องต้นแบบรถตัดอ้อยนะครับของธนาธรเพื่อนเกษตรครับพี่น้องครับ ซึ่งตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ 100% สมบูรณ์แบบครับพี่น้องครับ การตัดกันยาวๆเลย ก็ รอเบิ่งโฉมหน้าตัวจริงนะครับผมที่จะออก มา วางตลาดแน่นอนครับพี่น้องครับ ในฤดูกาลหน้าน่าจะลุยกันหลายน่าจะมีหลายเครื่องนะครับใน แบรนด์ของ ธนาธรเพื่อนเกษตรครับพี่น้องครับ อ้อยไฮ่สุดท้ายครับ เพิ่นจ่งไว้ให้ทดสอบพี่น้องครับ เบิดนี่ก็บ่มีอ้อยตัดแล้วครับ แต่ว่ายืนยันว่าทุกระบบครับ 100% ครับพี่น้องครับ อากาศมันร้อนครับพี่น้องครับ หาหม่องลงก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับ สุขสบายเป็นของพี่น้องทุกๆ ท่านครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ